นี่แหละเด้อพี่น้องอาหารเที่ยง อาหารเที่ยงจักโมงแล้วนี่ อาหารเที่ยง โอ้ยจะมาฮ้อนแท้ อาหารเที่ยง นี่แหละค่ะ อาหารเที่ยง นี่เด้อ นี่เด้อ เย็นตาโฟ เย็นตาโฟไข่ ปลากระป๋อง โอ้ย ตักยากแท้ ปลากระป๋อง อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงค่ะพี่น้อง อาหารเที่ยง อดฮ้อนเหลือไปใส่ก็บ่ได้ดอก ไปหัวหามันละฮ้อน แดดโพดแดดโพ อืม คักแดดแน่ แล่นแห้งจ้ะเนาะ รถก็ได้ แล่นแห้งเลยเถาะ สมาแดดฮ้อนแท้ มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสิกินเย็นตาโฟนำกัน อาหารเที่ยงเส้น เส้น เส้นอย่างเดียว นี่ล่ะค่ะ เบิ่งดู นี่ล่ะ เบิ่งดู มาค่ะมา มากินนำกัน อาหารเที่ยง อาหารเส้น อาหารเที่ยง อาหารเส้น เส้น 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 นะ เที่ยงอาหารเส้น ปิดฝากันนะคะเด้อ ปิดฝากัน เที่ยงอาหารเส้น เส้นก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดเองทำเอง มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวก็ได้ คลิปสั้นๆหิวข้าวแห้ง แค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะหิวข้าวครับ